ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับ heng882 ครับ กับเกมค่ายพรีจรีเหมือนเดิมจ้าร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 าอย่าให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะคะ ถ้ามีอารมณ์ก็จะเล่นให้ดูแล้วนะ แต่ถ้าไม่มีอารมณ์ก็แล้วแต่ <laughs> หาเกมเล่นกันค่ะ เช้านี้เหมือนอีโครงกระดูกผีมาดีเล่นโครงกระดูกก่อนละกัน มาอยู่กับ Wild Bandito บูดอะไรลูก ใครก็จะรักหนู มา เสียงมาลูก ทฤษฎีเดิม อย่าเพิ่งลงนะคะ 3 4 5 6 7 8ขยับขึ้นไปเลย โอระ โอสองตัว ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ แก้ว ไปกันต่อครับ กำไรสัก 2,000 เลิกอย่างไว สัญญาด้วยเกมของเนนารี หาหาย ยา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 10ครับ มา อากาซี หาหาย อากาซี ดันขึ้นไป ยังไงยังไงนี่แน่ อากาซี ยายายา ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ เริ่มไม่คุ้มทุนแล้ว เริ่มกดหายกดหาย อะไรก่อน กีตาร์กีแตด ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุน มันลงมาทำไมสองตัว ยังไงก่อน ยังไงคะ กีตาร์กีแตด มันถูกกีตาร์เป็นนิมิตหมายอันดีนะว่า มันใกล้ลงแล้วนั่น เพราะกีตาร์ถูกยากกว่าโครงกระดูกอีก เอาชิบหายแล้ว ยังไงก่อน นี่นะ ไฮเดอะคัมมิง หายแก้วแก้ว แหม่มครับ ตบคิงต่อดีมาก หาย โอ้โหย เอ็ดครับ10แล้วแจ็ค ขาดทุนอยู่300นะคะ ให้ หายนี่แน่ทำอะไรได้จบแล้ว สลับขาลอกจนเหนื่อยแล้วนะ ยังไม่คิดจะลงอีกตี นี่แน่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  โอ้ อะไรก่อน โอระ เฮ้ย ลางไม่ดีอีกแล้วแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลกีตาร์กีแตด ขาดทุนอยู่ 1,000 ครับไปกันต่อ อ๋อ อากาสีชาลากา หาย ยังไงคะ โอรายาฮอ บุษราคำอย่าเพิ่งกวนแม่นะคะลูก โดนแดกอยู่นะคะลูกขา นี่แน่ ให้กำไรสัก 2,000 นะไปอย่างไวจริงๆสัญญา โอรา อ๋อฮะ ไม่ทิ้งอารยธรรมเลย ยังไงคะ โอ้โหยอะไรก่อน อ๋อฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่ามึงเอ้ย โอ้โหย ยังไงคะนี่โอ้ย เฮ้ยมึงมันเงียบ มันถูกมันก็ไม่ทิ้งอารยธรรมดีๆนะแบบใช้ได้ใช้งานได้นะไม่มีเลยเฮ้ย แมม แล้วทำอะไรได้10อุดนั่นปะไรไฟพะเนียงเกรียงแล้ว 5,000 เหลือ 2,500 โอระ โอระ เอาดีๆลูก โอ้อีแก้วอีแก้วอีชาชั่ว เออแลมชาชา ลงไหมอ่ะ โอ้ย บุตรอย่าเพิ่งกวนแม่นะคะโดนแดกอยู่นะคะลูกขา ลูกสาวไม่กวนนะลูก ชั่วโมงนี้คืนทุนได้กูไปอย่างไวจริงๆสัญญา คืนมาเถอะ แล้วไปจริงๆนะคะ พาให้โอ้โห ไม่คิดจะลงจริงๆเหรอคะ อากาซีชลากา คืนทุนไปอย่างไวจริงๆสัญญา ไม่เยอะ คืนเถอะ โอ้ยอีแก้วอีชาชั่ว มาละครับ แก้วครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะเล่นมีได้มีเสียนะลูกเป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก โอ้ย โอ้ย เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นลูก ได้เสียกันแบบจริงจังเพลง882นี่เล่นได้แตกได้ถอนได้นะคะ แม่ถึงได้เล่นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าใครเล่นไม่เป็นดูเฉยๆนะลูกไม่ต้องหัดเล่นนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอ้ย อากาสีชาลากา โอ้โห สู้กันยาวนานฟรีเกมยังไม่มาเลยเฮ้ย ฟรีเกมมันจะยากสาไปไหนก่อน สไลด์ไปทุกที่แล้วนะคะนะคะนะคะ อากาซี โอ้โหย ยังไงวะนี่ รู้ว่าฟรีเกมลงยากแหละ เกมนี้น่ะ แต่คือ ไม่ลงเลยก็น่าเกลียดไป โอ้ยลงเถอะเวะมีแต่ขา โอ้ย โอ้ย โอ้ยพังพินาศวอดวายตายสนิท เอ่ย อะไรก่อน อะไรนี่ ทำอะไรได้ก่อนนั่นปะไรเอ๊ะนั่นปะไร โอ้ย โอ้ยอีแก้วขนเหล็กมันไปไหน เฮ้ย อะไรก่อน เมื่อเช้ามันยังดีๆอยู่เลย เฮีย กูแวบหลายแวบแล้วนะ เรียบร้อยดี เวนแท้